วาร์ปมาที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะคะ
ร้อนไหมแม่
ไม่มีรถครับมาเลยครับ iPhone แล้วก็สายชาร์จ
เติมแบต
มันไปไกลอะครับ แล้วก็ไม่มีคนเฝ้าโทรศัพท์ด้วยครับ ก็เลยไม่ต้องชาร์จหรอก แต่ใช้เครื่องนี้แทนก็ได้ค่ะ
ได้
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง ขอบคุณนะคะที่รักแม่เป็นห่วงนะคะ ไม่ให้เล่นในสนามหญ้าค่ะ เพราะว่าสนามหญ้ามันจะพังนะคะ ดังนั้นเราจะไม่เล่นในสนามหญ้านะคะ
นี่เป็นรอยเลย
จริงๆนะ นี่นะคะสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสวนทศมินทราภิรมย์คลองหก หรือว่าที่เรียกง่ายๆก็คือสวนรอสิบนั่นเองนะคะ
แล้วก็เรียกง่ายขึ้นไปอีกก็คือสวน
สวนเฉยๆ
ใช่สวน
โอเค
ไม่ได้บ้านสวนนะครับบ้านสวนก็คือของตัวเองไปเลย
โอเคค่ะ อ๋อมันติดพ่วงหน้าเหรอคะ
ใช่ข่วง้
โอ
เนี่ย
เยอะจริงๆกับเรื่องรถเนี่ย ชอบให้มันติดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อสนุกอย่างนี้เหรอคะ แล้วเราก็จะแก้ปัญหายังไงคะ เดินขึ้นหน้าเยอะๆ ก็จะไปได้เอง
อันนี้คือจุด อันนี้คือจุดหน้า
ค่ะ
จุดหลังอยู่ตรงนู้น
อ๋อค่ะ
สองใบ แล้วก็อันนี้ ฮะ
ตรงที่จอดรถใช่ไหมคะ
อันนี้ อันนี้คือที่จอดรถ
Parking
อันนี้แล้วก็เดิน ตรงนี้คือที่เล่น เดินอ้อมอ้อมอ้อมแล้วก็ มาทางนี้ อี แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ไปได้
อืม Queuing นะคะ Queuing ก็คือต่อคิวนะคะ โอเค ไปต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ เอาเมนูแนะนำค่ะ กดเลย
เมนูแนะนำโอเค
ใช่ ทีนี้จะเอาแดงโซดาใช่ไหมคะ
ไม
ไหนมีแดงโซ่ดาไหม หรือจะเอาอะไรคะ
หนึ่ง
อ๋อ โอริโอปั่นภูเขาไฟเหรอะคะ ปั่นห้าสิบห้าบาทนะคะ ซื้อเลยไหมคะ รับหลอดไหม รับใช่ไหมคะ รับมากดตรงนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถือ
อืมแล้วก็รับฝาไหมคะ
แล้วก็ไหน
รับฝาด้วยกดด้วย อืม ถูกต้อง แล้วก็ซื้อเลยไหมคะ ซื้อเลย
ลุงเอาแบบอร่อยมากที่สุด
ใช่ค่ะ ซื้อเลย อร่อยมากที่สุดนะคะ หวานพอดีแล้วค่ะ ถูกต้องแล้วโอเค
โอเค ห้าบาท
อืม พร้อมเพย์ค่ะ เดี๋ยวแม่จ่าย
พร้อมเพย์
โอเค
เดี๋ยวกดเองนะ
ค่ะ อ่าสแกนเรียบร้อยแล้ว
หก สาม
เขากำลังทำอยู่ค่ะ รอเสิร์ฟ เก้าสิบ วินาที อ่าให้พี่เขาสั่งต่อนะ ไปยืนอ่านปะ มีเมนูอะไรบ้าง อ่านอันไหนออกบ้าง
เรากินอันนี้ใช่ไหม
โอ้เก่ง โอริโอ ภูเขาไฟปั่น ถูกต้องค่ะ
อันนี้ดู
แล้วมีอะไรที่น่าสนใจ เราดูไว้ก่อน เราก็จะมีข้อมูลในหัว
เราชอบอันไหนบ้าง แดงมะนาวโซดา
ชอบแดงมะนาวโซดาเหรอคะ
อืม น้ำส้มสายชู
อืม
เร็ว
ค่ะ หยิบออกมาได้เลยค่ะ เออหยิบเก่งเล
อือ
ย
คนน้อนแน่นนั่นเลย
ลองปิดฝาดูสิคะ ค่อยๆนะคะ ระวังมากๆเลยค่ะจับให้แน่นๆใช่
เพราะว่าไอ้มันร้อนเหรอ
มันจะคว่ำได้ค่ะ
แต่ทำไมทำไม อืมมันจะต้องเอาออกได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
พอแล้วค่ะ ใส่แค่นั้นแหละค่ะ
ไม่มีอะไร
โอเค เดี๋ยวลองชิมดูสิคะ เป็นไงคะ อร่อยไหม จริงเหรอ ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
อร่อยมาก หนาวเก็ตเลย
จะมีพื้นที่ขายน้ำนะคะ ก่อนที่จะ เข้าไปข้างใน พี่ไปไกลแล้ว น้องก็เดินตามสิคะ ทีนี้ โอ้ย โอ้ย คนเก่งลุกขึ้นเอง ค่อยๆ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 ช้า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  slowly walk slowly โอเค climbing climbing ปีน เยี่ยมมาก ชอบความเร็วสูง
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ
หนูชอบมากความเร็วสูงนะ
ค่ะ
แม่เดี๋ยวพี่ น้องก็อย่างนี้
อะไรล่ะคะ
ตอนนั้นหนูไฟ ก็ไปฝั่งนี้แล้วก็ตรง
อือหือ
นิดนึงแล้วก็ อ่ะน้องอย่างนี้
อืม
น้องอยู่จากข้างหลังฟุตฟุต
อืม
ฟุตแล้วก็ลงมา
อืม
แล้วก็เลี้ยวฟุต
อืม มาถึงนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ความเร็วสูง
อืม โอเค เก่งมากค่ะ พี่โอเก่ง
แม่วันพรุ่งนี้นะน้องขอมาอีกด้วยนะ
ขอมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคได้เลย งั้นก็ทำเวลาหน่อยนะ โอเคไหม
แม่มาเร็วๆนะ
ต้องมาเร็วๆเนาะ
ใช่น้องขอเล่นอีกรอบได้ไหม
โอเค ได้ค่ะ
น้องขอเล่นอีกได้ไหม
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่
โห มันมืดแล้วนะคะ ยุงเยอะด้วยค่ะ
น้องอยากเล่นอีก หนูอยู่แม่พี่โอ แล้วก็หนู พี่โอ
เอาขาเอาขาขึ้นก่อนได้ไหม
ไหนอะ
น้องเอาขาขึ้น
นี่เหรอ
ใช่ เยี่ยม
ออม
บอกว่าน้องอย่าเอาขาลงนะ
ออมอย่าเอาขาลงไงคะพี่โอเป็นพี่ของหนู
<laughs>
สนุกมาก
สนุกมากเหรอคะ
ว่าเลยเพื่อน
ไป เล่นให้อิ่ม